สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคอร์เนเซตนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Tom Clancy's Rainbow Six Siege นะครับผมสุดท้ายก็ได้มาเล่นสักทีนะครับผมนะ <laughs> เฮ้ยทำไมผมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย วันนี้คือจะไปเล่น Rainbow Six นะครับผมก็ ช่างมันเถอะกูจะพูดอะไรวะ <laughs> โอเค มาเล่นกันเลยดีกว่านะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนที่จะไปเล่นนะผมขอดักไอ้พวกที่จะมาด่าผมก่อน ถ้าใครจะด่าผมว่าเฮียเล่นกากชิบหายเฮียมึงโง่ป่ะเนี่ย ก็ไม่ต้องมาด่าผมนะครับผมเล่นโง่อยู่แล้ว ผมเล่นกากอยู่แล้ว ผมเล่นอะไรไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว แต่กูก็จะเล่นนะทำไมอะ <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย เอ้ย นะครับผมไปเล่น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 กันเถอะนะฮะฝ่ายกู้ระเบิดนี่ว่า ลงตรงนี้นะผมบลิสเอ้ยไม่ใช่บลิสอะไรนะสเลด คือถ้าเป็นฝ่ายบุกผมจะเล่นสเลดนะผม มา ภารกิจของวันนี้นะผมก็คือเล่น Rainbow Six ยังไงก็ได้ให้ชนะก็พอ นะครับ <laughs> ผมจะเล่นยังไงก็ได้ให้มันชนะนะครับผมนะ โอเค ค่ะ ก็ผมไม่สนว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่แต่เอาให้ชนะ ถ้าไม่ชนะกูจะเล่นจนกว่ามันจะชนะ <laughs> ชิบหายเลย มาเรามาลองลุ้นกันนะผมว่าผมจะชนะไหม ก็กูเล่นโง่อยู่แล้วแล้วกูจะไปลุ้นทำไมวะ ก็น่าจะเห็นอนาคตนะ ฮัลโหลมึงยังอยู่ไหม เอา <laughs> ไม่น่าบ่นเลยกู ผมจะพูดได้เลยว่าผมเป็นคนที่หาระเบิดไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะผมปกติผมจะ เดินเอาโดรนไปนั่นไปนี่ครับผม ถ้าจำได้ผมได้ยินเสียงมาจากแถวๆนี้ อ๋อโอ้เชิด นายใช้ นี่ไงผมเจอละเอ้ยเอ้ย เฮ้ยกับดัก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  กับดักกับดัก อ๋อทุบไม่แตก โอ้โอ้เชิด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 
Go help here. Go help Chow. Go help Chow.
โอเค แตกหนึ่ง
Nice one.
อ๋อเหลือแม่งสองคนแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจอไอ้ไม่ทัน
One friendly operator remaining.
ไอ้ เอ้ยแยกเจออีกแล้ว แยกเกอร์นะฮะ ใครจะอ่านว่าเจเกอร์ก็เชิญนะผมจะอ่านว่าแยกเจอร์มาเราต้องมาให้กำลังใจ
All friendlies have been eliminated.
ยังไม่ขาดคำตายแล้วเหรอเนี่ย <laughs> มาเข้าช่องไปเลยเว้ย
Your drone has found
เอ้าผมเจอระเบิดแล้วเอา อ้าอ้าอ้า แยกเจอใจเย็นอ้า อ้าอ้าเหี้ยทางตัน อ้า <laughs> ไอ้เชี่ย
You located a bomb.
โอเคผมเจอบอมละ เดี๋ยว วาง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 เร็ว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 
The drone, brother, the drone, brother, the drone.
เฮ้ย เพื่อนตรงนี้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 
Friendly, last operator standing.
ผมยิงไม่โดนนี่ ปกป้องวิ่งไป เลย
Run, run, they're defusing.
วิ่งไปเลยทหาร
Yo, brother, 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 what are you doing?
<laughs> What did you doing? ไอ้เชี่ยโอ้ตายละกู
I'm so sorry.
เฮ้ยทำไมวันนี้ผมดีดๆนะผมปกติจะเล่น Black Mesa ผมแบบผมจะเงียบๆเว้ยแต่เกมนี้แม่งแบบโอ้โหดีดอะ <laughs> ดีดมึงดูกูดีดเหี้ย2-0นี่เหี้ยแม่ง โอ้ตายหาแล้วกูมันผมจะเกิดอาการแบบ panic เว้ยคือ panic ก็คือตื่นตระหนกอะ ผมจะเกิดอาการนั้นทันทีนะครับผมเวลาผมเล่นเกมเนี้ยนะฮะ แป๊บนึง bomb อยู่นี่ใช่ไหม อ๋อแล้ว เอ้า แล้ว
Fuck.
ไปยิงพวกเดียวกันทำไมแล้ว วางส่งเสริมกันส่งเสริมความปลอดภัยนะ เดี๋ยวเจอคนใช่ไหม เจอมนุษย์เจอมนุษย์ เจอมนุษย์เจอมนุษย์ เจอมนุษย์ฮะ ระเบิดกันเมามันเลย
ทีมนุษย์
ไอ้เชี่ยแพ้แล้วแหละกูว่าแพ้แล้วแหละแพ้แล้วแหละไปเนี่ย เฮ้ยไม่น่าไปเลยไม่น่าเลย UMP 49ไอ้ UMP 45มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
Failed. All friendlies have been
Motherfucker.
<laughs>
protect the hostage, secure the room.
มา เราต้องคุ้มครองนะผมคุ้มครองตัวประกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวกูส่งเสริมความปลอดภัยก่อน อ๋อแล้วทีมเราออกทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค
Hostage location compromised. Prepare for assault.
ใช้แม่งเลยนะ โอเคตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมหาที่ก่อนหาที่ก่อน อ๋อเอาแล้ว4 ปะทะ 4ค้างเกมค้าง ชิปหายเกมค้าง เอา โอ้ไอชั่วมึงยิงตัวประกัน เฮ้ยผมเดี๋ยว
Friendly stable.
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
One friendly remaining.
<laughs> โอ้แพนิคอย่างหนักเลย
Keep the hostage secure. Fortify the room.
คุณจะต้องคุ้มครองตัวประกันโอเคได้ฮะ มาเราต้องคุ้มครองตัวประกันรอบที่สอง มาขับขั้นมา ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่เวลา
One friendly remaining.
ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว กูคิวเฮียอะไรล่ะ
Op 4, last operator standing.
มาตอนนี้คือผมเริ่มแพนิคแล้ว
15 seconds left.
เหลือ15 วิ
10 seconds left.
โอ้โห
4 eliminated.
โอ้ย
Successful.
very fucking panic <laughs> แม่งโคตรแพนิคเลยเมื่อกี้คือตอนนี้คือตัวผมสั่นมากเว้ย <laughs> ได้ที่3เลยกู <laughs> ชิบหายละ โอ้ยเกือบตาย
Hostage located.
พบตัวประกันแล้ว โอ้เกือบ ตรงนี้แม่งเลย เอาเชี่ย เกือบ อ่ะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอือ
We have been eliminated.
แม่งแพ้ <laughs> โอ้ยแพ้ no อ่ะถ้าผมแพ้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมไปชวนเพื่อนผมมาแล้ว <laughs> ไอเชี่ยรู้สึกมันจะเลยเถิดไปแล้วนะ <laughs> โอ้โนท่านผู้ชมไม่ เชื่อมต่อล้มเหลวโอ้ยมาสักทีชิบหาย โอ้แล้วผมไปออกกลางโอ้โหไปออกเกมกลางคันงั้นเนี่ย ตายแล้วกู โอ้โหด่านเดิม ชาเล ด่านเดิมด้วย รอบที่หนึ่งด้วย <laughs> โอ้รอบที่หนึ่ง อ่ะถือว่าแก้ตัวนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อกี้คือหลุด <laughs> ตรงนี้แน่เลย เฮ้เจอ นี่เจอเว้ย เดี๋ยวไปหนึ่ง ไปอีกทางหนึ่ง อ๋อเพื่อน เดี๋ยวชิป ไม่ใช่ชิป อ๋อโหชุบปุ๊บตายปั๊บ
Four last operator standing.
อ๋อเหลือคนเดียวละ เหลือคนเดียวอ่ะเพื่อนเอาไงดี โอ้อยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นเพื่อนยิงมันเพื่อน ไอ้เพื่อนเพื่อนมึง reload ก่อน เพื่อนมึงอย่า panic มึงอย่า panic <laughs> โอ้โหชิบหายละเพื่อนกู เดินไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อน เธอไหมนายต้องไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเลยเพื่อน นายทำอะไรของนายวะเนี่ย อนาคตมาเต็มๆเอาใหม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ ผมสามารถทำงี้ได้ไหมวะ คว้าตัวประกันเลย เฮ้ย ขับขั้นขับขั้นผมเจอขับขั้นฮะ โอเค เจอขับขั้นแม่งดักไว้ เจออีกไหม เดี๋ยวตรงไหนวะ
Four last operator standing.
ต้องหาแล้วมั้ง โอเคชนะอ๋อ
Neutralized. Mission successful.
แป๊บหนึ่งแป๊บแม่งเหลือแค่นี้ละ กระตุ้นชีพกระตุ้นชีพ นี่แหละสาเหตุที่ผมเล่นด็อก แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนกูจะฮิวให้เอาตายละ อ๋อตายแล้วเหลือ3คน เออโอเค เออ เหลือ3เอาเหลือ1มาได้เวลา panic time แล้ว แม่งเอ้ย เสร็จพวกมันแน่เลย stair บันได บันไดเหรอบันไดอะ โอเคโอเค อ่ะ อ้าวเราต้องคุ้มครองตัวประกัน <laughs> โอ้ Rainbow Six อะไรวะเนี่ย
Bomb location compromised.
โอ้แป๊บเดียวเจอแล้วเหรอ เดี๋ยว มันสแกนเจอผมอ่ะ เหลือ2 คนแล้วอ่ะ โอ้ตาย
Friendly, last operator standing.
โดนแอชเล่นงานโอ้ เอือ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
no no ไม่นะ
แล้วมิกทำไมมึงเจอคนจริงคนต่ำๆไม่เอามึงต่ำไง
ก็20 กว่าไงนะ
เฮ้ย
นะ
เออพี่ที่หนึ่งก็จะได้แล้ว
ต้องชนะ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 ผมเจอคนนะ
แล้ว มันยิงอะไร
5
ตายเลย
ยิงพวกเดียวกันตาย นะผมเจอระเบิดแล้วนะ
One friendly operator remaining.
เอ้าน้าอยู่ไหนไหน
เออ ด้วย อยู่ตรงแถวกลางตรง
อันนี้ใช่ไหม
ตัวขาวตัวขาว เออที่ไม้อยู่
โอเค
อันแหละ
อย่างนี้สินะมันค่อยเข้าท่าหน่อยเว้ย
ใครบังวะเอ้ยกับขันมึงหลบนี่กับขัน
ไอ ออกไปก่อนให้กูเข้าไปก่อน วางตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะระวัง อย่าเดินไปตรงนั้น
แล้วนอนไปยืนเลยตรงหน้า
จ้า
โอ้ sniper กูรู้เลย sniper
มันมาแล้วมันมา
Op 4, last operator standing.
โหแม่งโคตรแพนิกอะ
Op 4,
เย้
success.
เจ็บโอ้ยจะตายแล้วไม่เรียกดิ
นะปื้มนะปื้มเดี๋ยวนี้ ไปได้ไหมได้ไหม
เลยอยู่มาอยู่มาตู้ไม่ได้ตายแล้ว
นะปื้ม
เข้าไปแตก
ไหนปื้ม นี่ขาใหญ่พอไหมนะ
โอ้โหสุดยอด
นะ
กลางไม่
Friendly, last operator standing.
ไม่ โอ้ flashbang flashbang
Op 4 last operator.
เหลือหนึ่งคนแล้วเนี่ย เอาเย้
4 eliminated.
ชนะรอบสาม
Success.
เอา
โอ้ย
เฮ้ย
แม่งเฮ้ยสองตัวเขา
เอานะ ชิบหายละ
The defuser is now secured.
ชิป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 
บนไม่เป็นไร
แล้วเหลือสองคนเนี่ยนะ
เดี๋ยวโล่ห่างกับแอส
อาร์ช
Op 4 last stop standing.
เหลือคนเนี้ยเหลือโล่อะโล่อะ
ร้อยไปลุมแขนเลยลุมแขนเลยลุมแขนเลยนี่ ไปไปแขนพ้น
โอเคโอเค เอออย่างงี้เนี่ย เฮ้ยชนะแล้วชนะยังชนะยัง เฮ้ยดูรีพีโอ้
นะลมได้ลมได้ไป
เฮ้ยชนะแล้ว โอ้ยชนะแล้วโว้ย โอเคนะโอ้ย ชนะแล้วโว้ย โอเคท่านผู้ชมจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ ก็เล่นชนะแล้วนะครับผม โอเค บายครับ